บฮอดแล้วครับพี่น้อง
หมายถึงว่าเราต้องเดินไปใช่ไหม
แต่งหน้าบนรถทำผมบนรถครับแต่ว่าลงมาแล้วสิได้ไปแล้ว
ก็ไปปกติเลย ผ่านกุชชี่ไหมนี่
ได้สองตัวนะวันนี้กุชชี่
สามหมื่นห้า
กี่ค่าชุดเท่าไหร่นะเราซื้อกุชชี่กับอะไรนะ
เพิ่งมาจากงานรีวิวครับผม
สามหมื่นเจ็ด
ถูกจัง
เสียการอยู่ยั่วครับมันนี่
เตรียมตัวขึ้นเรือพี่น้องวันนี้เราจะพาทีมงานโตเกียวมิวสิกนะครับผมขึ้นไปทำการแสดงที่เรือ สำราญ แม่น้ำเจ้าพระยาล่องให้กับ พี่น้องชาวกรุงเทพเราได้ชมคอนเสิร์ตเสียงอาไพเราะจากโตเกียวมิวสิก
ไม่รอ
วงเล็บบ้าง
ชุดครับชุด เสื้อผ้าต้องแบบ เปลี่ยนใหม่ทุกมือ
มันขั้นตัวใส่ของเก่าหรอมันเป็นขั้นขั้นบอ
ครับ
เป็นมุนมาน
พ่อประซัก
ค่าตัวที่บอสเหลือก็จะเป็นสิบห้าหมดเลย
พี่เดี่ยวก็เปลี่ยนชุดเหรอนี่
วิ
สรุปใครร้องเพลง
ชุดคู่เหรอนี่
โอ้ย โอ้ย
โซฟูเหรอ
โชว์ผู้ นิวจิ๋ว
โปรโมทค่ะ
อันอันนี้อะไรนี่ครับ
นิวจิ๋ว
ข้อสิบว่าไทยไปในรถนะครับเพราะว่า
เราต้องเป็นทรงผมที่แบบ อยู่บนเรือเราไม่กระดิกนะคะ
มันลงเหรอ
ตอนนี้เราอยู่ที่สยามไอคอนครับกำลังจะไป ลงลงหน้าเรือ
ไอคอนสยาม
ไอคอนสยามสยามไอคอนมานะ กำลังจะไปลงเรือ เรือ
กำลังรอลูกโตเกียวอยู่นี่มาถึงตลอดเลยมาถึงช้าตลอดเลย น้องรอน้องออกมาแล้ว
ออกมาแล้วครับ คือสีดแพ็กสีดเนี่ยแท้ ก่อน
อย่าต้องไป
นะครับ
ไป
น้องโกกี
เอาเท้าก่อน
อ๋อเจ็บ
นะ สวยมาก
เจ็บ อะไรสวย
หันข้าง
เชิดไหม เชิดเท่าพี่เดี่ยวไหม ใครเชิดกว่ากัน
ไม่ไม่สู้พี่เดียว
อะไรนะ
ใครเชิดกว่ากัน
พี่เดียวเชิดกว่า
ถามพี่ไนกี้สิอะไรเชิด
ไม่เดี๋ยวเช็ด จมูกเหรอ
ไม่นิสัย จมูกทำไมแพง
โอ๊ยวันนี้เรายิบระยับเลยเหรอ
มันแพ้ character ไม่เดียวอ่ะ
เสื้อนี่
เข้าห้างนี้เลยเหรอ
เออ
ครับก็เจอกันไหมครับพี่น้อง
อันนี้ฉันได้นะ
เดี๋ยวสรุปเสื้อใครหน่อยคือมันเสื้อกลัวเลย
ครับ